ลูกแรกผมใช้เป็นโซอิคิ ห้าหกศูนย์ บิตทีนะครับ คู่ต่อสู้ใช้เป็นวิสาดลอสหนึ่งหกศูนย์เฮสตานะครับผม ปัง ปังปัง โซอิคิผมกดหัววิสาดลอสได้นะครับผม ลูกนี้ผมชนะสปินไปนะครับผม ลูกที่สองผมใช้เป็นวิสาดลอสหนึ่งหกศูนย์เฮสตานะครับคู่ต่อสู้ใช้เป็นชาร์สเกล หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ปัง ปัง ฉลามฉลามเริ่มหัวตกแล้วครับ ฉลามนี่ โอเคลูกนี้ผมชนะสปินไปนะครับ ลูก ต่อได้ลูกที่สามนะครับผมใช้เป็นชาร์สเกล สามหกศูนย์ อาร์ นะครับ คู่ต่อสู้ใช้เป็นซิลเวอร์วูฟ เก้าหกศูนย์ฟรีบอลนะครับ ลูกนี้ผมตีเบิร์ดไปนะครับผม ของครับ